โธ่ ขึ้นทางใดวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่นลูกให้เขาเจ้าขึ้นก่อนป้าคนพี่น้อง หลาย ป้าพี่น้องคนหลายอีหลีมื้อนี้นะ สนามบ่ได้คิดเลยได้ว่าสิเจอคนหลายปานนี้ คนข้ามไปไทยนะ บรรยากาศขี่รถลงลานนะพี่น้อง ไทยก็มาเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเด้อแล้วก็อยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทุ่งรับสาวลาวคนที่สองวันนี้น้ำสิพาพี่น้องข้ามโขงไปฝั่งไทยเด้อ บรรยากาศเด้อนี่เด้อพี่น้องบรรยากาศ อยู่หน้าด่านเนาะว้าวสนามมีผู้บ่าวมา ห้องใส่อีกแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้องก็จะว่าเฮ็ดถ่ายคลิปเฮ็ดหยังเอื้อยว่าคนที่อั่น เราอั่นหับผากรถหั้นเด้ เฮ็ด YouTube บ่แล้วว่าข้อยว่าแม่นแล้วว่ามา ขอถามช่องแหน่แล้วว่าสิติดตามแล้วว่าข้อยก็เลยว่า พาวขามาสิบอกช่องเด้อว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าด่านเนาะพี่น้องโอ้คนก็บ่หลายปานใดเด้อทุกคน คนก็ไม่เยอะนะ หลายคนสิบ่เข้าใจเนาะลาวกับไทยร้านปิดบ่ บ่ได้ปิดเด้อพี่น้องนี่เปิดปกติ ลาวไทยก็ ไปมาหาสู่กันง่ายง่ายเนาะทางนี้ก็จะเป็นสองรถเนาะพี่น้องนี่ รถเข้ารถออกอยู่สองนี่เนาะนี่ รถเข้ารถออกแบบนี้นะ ตัดอยู่หน้าด่านเด้อ ถ่ายคลิปอยู่บ่ มาเลยพี่น้อง นี่คือด่านนะพี่น้องเด้อด่าน หน้าด่านเนาะสะหวันนะเขตมุกดาหารหรือว่าหน้าด่าน ไทยลาวเนาะหรือว่าลาวไทยเนาะ อันนี้ก็รถที่ว่าคนลาวสิข้ามไปไทยพี่น้อง สนามมาฮอดก่อนสนามสิไปจำบัตรเพิ่นเด้อพี่น้องย้านได้ต่อคิวหลาย หลังจากจ้ำหนังสือเดินทางแล้วแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายจักบาทเด้อสนามใช้เป็น ปึ้มสมุดสีฟ้าเนาะพี่น้องแล้วก็สนามสิมาซื้อ ปี้รถเนาะทุกคนเนาะ จากสะหวันนะเขตไปลงที่ บขสมุกดาหารราคาสี่สิบพันกีบพี่น้องเงินกีบเนาะถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณห้าสิบห้าบาทเนาะทุกคนนี่ตอนนี้สนามกำลังซื้ออยู่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ด่านเด้อพี่น้องเด้อด่าน ลาวไทยเนาะสะหวันนะเขต สิไปมุกดาหารเนาะ สนามก็จำบัตรออกมาแล้ว เสียค่าเสียเสียค่าธรรมเนียมละ ประมาณสิบแปดพันกีบ เนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าด่านนะคะ คนคนก็เยอะอยู่เด้อก็จะกำลังนั่งรอขึ้นรถเนาะพี่เนาะแล้วก็ซื้อปี้รถนะ สี่สิบพันกีบพี่น้องประมาณห้าสิบ ห้าบาทเนาะค่ะ มากับหลานชายมื้อนี้พี่น้อง สิไปไปหาผู้บ่าวซะล่ะบ่ <laughs> สิเห็นอยู่บ่เด้เนาะหน้าผู้บ่าวซะล่ะเนาะนัดแต่มื้อนั้นจะว่าลืมนัดแล้วบ่จักเนาะผู้บ่าวฝั่งไทยก็ดี บรรยากาศเด้อพี่น้องรอขึ้นรถอยู่เนาะจ้า คนก็หลายเด้อ ส่วนหลายก็เป็นคนลาวแหล้วเนาะพี่น้อง ดีใจอยู่บ่ลูก เฮิงแล้วบ่บ่ได้ไปไทยนี่หลายเดือนแล้วเนาะ โดยสิ เอามือลงเอามือลง โดยบ่ได้ไปหลายเดือนแล้วอยากไปแฮงๆ ดีใจดีอยู่บ่นี่ โดย <laughs> หลานก็ดีจะเป็นคือละสาวคัก อันนี้เป็นรถ ที่ว่าเขาเจ้ามาแต่ไทยเด้อค่ะ ทางนี้มาแต่ไทย อันนี้มาแต่ไทย เออพี่น้องอันนี้เขาเจ้าแบบเป็นคนมาต่อบัตรเด้ เพราะเขาเจ้ามีอัน นัมเบอร์เด้เขาเจ้าติดในโตเนาะ
เดี๋ยวจะยืน
เฮ็ดงานบ่
บ่แล้วก็กลับบ้านแล้ว
เป็นคนไทย
แม่น ไปนะครับสิกลับบ้านเนี่ยนี่ มาเที่ยวหลายมื้อเออมาเที่ยวหมู่บ้านหมู่ก้อนนี่
อ๋อคนไทย คนไทยมาเที่ยวลาว พี่น้องรถอู้คนนะโอ้ my god โอ้ my god ทุกคน ว้าว คนก็มาหลายแต่บัดนี้พี่น้อง ไอ้ยา สิ สิได้นั่งนะสิได้ยืนเด้อมีเด้อ ป้า โธ่ ขึ้นทางไหนวะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่นลูกให้เขาเจ้าขึ้นก่อนป้าคนพี่น้อง หลายสัมบหมุดเนาะ ทั้งแรงงานทั้งคนท่องเที่ยวแหละ เออเพิ่นบอกว่ามีสองคันคันหลังนำ คนหลายบอนนี่ก็เป็นบอน มาเก็บกระเป๋า คันนี้ก็ได้สองคัน ขึ้นคันนี้ก็ได้ <laughs> ก็จะโฮไปคันนั้นพร้อมเลย คนหลายหลายพี่น้องอยู่หน้าด่านเด้อ รถโดยสารนะบอกเอาไปยืนอยู่จะได้ถ่ายดับพวก เออ อ่ะฮะมามาถ่ายศาลาหน่อย ยืนยืนถ่ายศาลารถถ้าหลักเปิดซ้ำนี่ยืนถือถือถือ โอเคถือแป๊บนึงเด้อ ป้าพี่น้องคนหลายอีหลีมื้อนี้นะ สนามบ่ได้คิดเลยได้ว่าสิเจอคนหลายปานนี้ คนข้ามไปไทยนะ สนามคิดว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็แรงงาน หรือว่า อ้าวไปขึ้นทางพู้นอะหยังนี่ตั๋วกัน โอ้ <laughs> ตั๋ว ว่าสิได้ขึ้นคันนี้ ถ้าได้ขึ้นคันนี้ อ้าคนหลายแฮง <laughs> อยากเอ๊ะ เอ๊ะ แล่นไปแล่นมาอยู่นี่เนาะ ว้าเบิ่งอยู่ว่ะเดี๋ยวบ่เจ้าคันสิขึ้นเนาะ คนหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ให้คืนนี่ก็บ่ได้ไปหาแล้วผู้บ่าวฝั่งไทยนะ กลับไปพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าเฮาอยู่รถนะ
เออแล้วว่าผู้บ่าวฝั่งลาวก็มีผู้บ่าวฝั่งลาวบ่หล่อเนาะ <laughs> คนลาวบ่หล่อคือผู้บ่าวฝั่งไทย <laughs> มาต่อวัดบ่นี่นะ โอ้เจอ
ไม่เอาคันเดียวอ่ะ
แม่น
ครับเพื่อนนะ
อ้ายไปเฮ็ดหยังมาน่ะไปต่อยกับไผน่ะ ไปต่อยกับไผ บ่ ขึ้นรถก็ นั่งแล้วก็รถออกเลยพี่น้องคนเต็มรถเด้อ
ไปที่ขาว ไปที่ขาวดิ
ปลาหลังโค้งหลายหลายพี่น้อง กำลังข้ามโขงเลย คิดว่าฝนสิบ่หยุดตกซะดอก ตกแค่สะๆ โค้งหลายแฮง ถึงแล้ว มุกดาหารหมดเลย ว้าวถนนกระจกงามแฮง ถนนริมโขง ถึงด่านแล้วเด้อด่านไทย ด่านมุกดาหารแล้ว ใจเย็นใจเย็นเย็นเย็นล่ะ ไปกวนเขาจะเข้า
ยัง
ยังแฮง ถึงแล้วด่านไทย เออ บรรยากาศอยู่หน้าด่านเนาะพี่น้อง คุณนะ ค่าใช้จ่ายเดินทางมาไทยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ลาวน่ะเสียค่ารถ ห้าสิบห้าบาท แล้วก็ค่าผ่านแดนประมาณ สิบแปดพันกีบเนาะพี่น้อง แล้วก็ข้ามมาฝั่งไทยก็เสียค่าจ้ำหนังสือหรือว่าค่าเข้าประเทศเพิ่นน่ะห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง ตอนนี้สนามก็ข้ามมาฮอดฝั่งไทยแล้วเด้อทุกคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่หน้าด่านมุกดาหารหรือว่าหน้าด่านฝั่งไทยเนาะจ้า ดีใจหลายพี่น้อง มาฮอดแล้วเนาะ หลังจากที่เราก็บ่ได้มาประมาณเดือนหนึ่ง เพียงละ เฮ็ดเพียงอยู่ในหันน่ะลูกซอมึงอยู่มันมีเพียงแน่ ฮะ ซอมึงดูเบิ่งดูเบิ่งอยู่มีเพียงในหันน่ะก็จะเฮ็ดเป็นคุ้มเพียงน่ะ ลองซอมึงอยู่เห็นคุ้มยังอยู่บ่ ฮะ อุจจาระ <laughs> เออ ตอนนี้เราก็ข้ามมาแล้วนะคะทุกคนอยู่ฝั่ง อันฝั่งไทยนั่นค่าค่าจำเขาประเทศเพิ่นน่ะเสียห้าสิบบาทเนาะเพราะว่าสนามมาใส่เป็นปื้มอันนี้เนาะพี่น้อง ใส่ปื้มอันนี้แล้วก็อยู่ฝั่งลาวเสียสิบแปดพันกีบเนาะ มามุกมื้อนี้สนามบ่ได้เข้าไปในตัวเมืองเด้อพี่น้อง สนามสิไปแต่โรบินสัน เป้าหมายของสนามก็คือสิไปโรบินสันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราสิเข้าไปในเมืองไป บขสอิหยังซี้นะ เราก็สามารถนั่งรถ บขสที่เรานั่งมาจาก ด่านเมื่อกี้นี่นะพี่น้องเนาะได้ แต่ว่าสนามมื้อนี้บ่ได้เข้าไปในเมืองเพราะว่า บ่อยากเสียเวลาพี่น้องเนาะจ้า สนามก็เลยสินั่งสามล้อ เพราะว่าโรบินสันมุกดาหารน่ะเป็นทางผ่านเข้าไป บขสเนาะ ถ้าสมมุติว่าสนามเข้าไปในเมืองแล้วก็จักหน่อยก็นั่งสามล้อวนออกมาอีกเนาะ ตอนนี้ก็นั่งสามล้ออยู่เด้อ ค่าสามล้อจากด่านมาโรบินสันหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง สนามก็นั่งกับหลาน ชายเนาะ แล้วก็มีคนนั่งนำกันแหละสองคนเนาะ เขาเจ้าสิเข้าไป บขสผู้เฒ่าพี่น้อง ฮอดแล้วโรบินสันนี่สามล้อมาละเอ้ยสามล้อมาส่งสนามนั่งเหมามาแต่หน้าด่านเนาะพี่น้อง สนามบ่อยากเข้าไปใน บขสเดี๋ยวสนามก็เลยอั่นให้ลุงเลามาส่งเนาะ บัดแล้วสนาม เสร็จธุระประมาณจักโมงแล้วก็โทรบอกเลาเลาก็สิมารับให้ไปส่งอยู่หน้าด่านเนาะพี่น้อง สนามบ่อยากเข้าไปในเมืองเดะเข้าไป บขสก็ไกลเนาะเสียเวลาเดะพี่น้องเพราะว่าสนามก็ย้านฝนตกห่ำเนาะพี่น้อง นะคะ ตอนนี้เราอยู่ไสล่ะ โรบินสันมุกดาหาร พร้อมบ่พร้อมแทงแทงแทงว้าวแอร์เย็นมากทุกคนหนึ่งสองสามปะปะเดี๋ยวลองขึ้นได้อยู่บ่คนเดียวนะปะพี่พาไปขึ้นบันไดเดือนพี่น้องสั่นสองเนาะจับไปดีเด้อจับเล่ามาอะไรแน่โอเค โอ้เก่งเด้อผู้หน้านี่เอ้เก่งก็ไม่คุ้นอีกเนาะบรรยากาศอยู่ในห้างพี่น้องห้างโรบินสันห้างใหญ่เด้สะอาด มีโรงหนอกโรงหนังเนาะของอยู่ของกินก็หลายเด้อพี่น้องสนามสิพาหลานไปกินข้าวว่าลงไหลแล้วร้านก่อนนะคะมีห้องนอนห้องน้ำเนาะพี่น้องผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ปวดฉี่
ฮะ
ไม่ปวด
จะปวดจะบอก
ยัง
มาเด้อพี่น้องมาย่างห้างโรบินสันมุกดาหารนำสนามเด้อบอกเลยว่าบ้านนอกเข้าในเมืองก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องที่จริงก็อยากมีคนมาย่างเคียงข้างอยู่เนาะเห็นเขาเจ้าย่างคู่สนามเพิ่นย่างคีบเนาะทุกคนนี่สนามเห็นรถอันนั้นพี่น้องไมโครเวฟใหญ่ๆนี่เนาะนี่สนามก็เลยพาหลานชายมาเบิ่งเนาะนี่คือไมโครเวฟใหญ่แรงพี่น้องนี่ใหญ่ๆพู้นราคาหกพันปลายตัวน้อยก็มีเก้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะเครื่องของเพิ่นก็หลายๆแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่แนวงามๆเนาะบัดนี้สนามสิไปฟูดคอร์ททุกคนสิไปหากินข้าวเนาะพาหลานชายนี่มีหม้อมีแม่พี่น้องมีแต่ของสวยๆงามๆว่าซั่นซะคันส่วนได้เข้ามาห้างเมืองไทยนี่บอกเลยว่าอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าแนมเห็นหยังนี่คืองามเบิดพี่น้องเอ้ยเสียอย่างเดียวเนาะเราบ่มีตัวงอเนาะจ้าพี่น้อง อี พี นี้สนามก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อติดตามคลิปที่สองเด้อพี่น้องตอนนี้สาวน้ำกำลังเอาเงินมาแลกบัตรอยู่ที่หน้าฟูดคอร์ทเนาะสิเอาไปซื้อของกินมาไทยมื้อนี้สิกินหยังติดตามคลิปต่อไปเด้อ